สวัสดีครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิป แล้วก็ไม่ค่อยได้ขายออนไลน์เลยครับ จะขายเป็นหน้าสวนซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ ก็เริ่มมาซื้อที่สวนกันแล้ว เริ่มเริ่มเปิดสวนให้คนเข้ามาแล้วครับ ก็จะไม่ว่าง <laughs> ในการขายออนไลน์เลย ก็ช่วงนี้ก็เร่งผลิตไม้เมล็ด ไม้เมล็ดหน้าใหม่ของที่สวนทำเอง ก็มีหน้าตาแปลกๆ ก็เดี๋ยวรอดูว่าให้มันโตกว่านี้ก่อนเนาะ ว่ามันจะแหวกแนวสักแค่ไหนนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งปลูกเนี่ย เข็นมา เพิ่งปลูกได้สองพอร์ต อันนี้จะเป็นต้นเล็ก ไปเดี๋ยวไปดูกันครับในโรงเรือนว่า มันมีประมาณไหนแล้วเนาะ โรงเรือนก็จะเป็นโรงเรือนเดิมนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือย้ายออกไปหมดแล้วก็คือขายไปด้วย ขายไปเกือบหมดแล้วแหละ พวกแม่พันธุ์ต่างๆ แล้วก็จะเก็บไว้บางต้น ส่วนบางต้นก็แบบเอาไปไว้แดดร้อยฝนร้อยข้างนอก เพื่อให้เขาเป็นดอกอะเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ยังเหลืออยู่ที่จะเอาเตรียมไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนนะครับ ก็จะขายไปต้นไม่ไม่ถึงร้อย ร้อยกว่า ไม่เกินสองร้อยประมาณนั้น แล้วแต่ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดที่เพิ่งปลูกได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ อันนี้เพิ่งแยกพอร์ตนะ ยังมีอีกเยอะมาก ซึ่งแยกไม่หมด <laughs> ยังแยกไม่หมดนี่ <coughs> นี่คือเมล็ดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเมล็ดที่ทำเองอะเนาะ พวกนี้ก็แยกไว้ก่อนประมาณประมาณ สี่ห้า วัน นี่เริ่มโตแล้ว สีเขายังไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวรอสักประมาณสักเดือนสองเดือนแหละ น่าจะเริ่มออกสี แต่ชุดนี้อาจจะโตเร็วนิดนึงนะครับ นี่ โหมันก็เยอะมากนะ จริงๆถ้าแยกหมดนี่ก็โรงเรียนโรงเรือนนี้ก็ไม่ไม่น่าจะพอนะครับ ไม่น่าจะพอ ใช้กระถางสี่นิ้วด้วยแหละ เพราะว่ามันเผื่อต้องแพ็คอะไรเงี้ย กระถางสี่นิ้วก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับ ที่จะเหมาะสำหรับการแพ็คส่งลูกค้า <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้เขียวๆพวกนี้เดี๋ยวจะเอาออกไว้นอกตู้หมดเลย <laughs> เพราะว่ามันขายไม่ได้ ไม้เขียวๆเนาะไม่ค่อยมีคนนิยมก็เดี๋ยวจะเอาไปประดับประดับข้างบ้านข้างทางเขียวๆ บางต้นมันก็สวยนะ แต่ว่าก็ต้องต้องคัดครับ เอาไปตั้งฟอร์มใหม่ต่างๆ ก็ถามว่ามันก็มีค่านะ <laughs> เราเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากเทขายอ่ะ อืม ก็เก็บไว้ดูส่วนตัวไป เผื่อมันโตขึ้นมันจะแผงเป็นอะไรขึ้นมาประมาณนั้น พวกนี้ก็ไม่ได้ดูแล แต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก็จะล้างออกให้หมด แล้วก็เอาเมล็ดแบบเนี้ยมาวางไว้ฝั่งนี้หมดเลย เพราะว่าเมล็ดเยอะมากไม่พอ ไม้เขียวก็เดี๋ยวเอาไว้นอกตู้เนาะ คือตอนแรกที่เอาไม้เขียวไว้ในตู้ คือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นสีเขียวไง มันมันเพิ่งมาเป็นสีเขียวตอนที่มันโตแล้ว ตอนแรกๆมันก็เป็นสีขาวบ้างสีแดงบ้างเงี้ย เออ พอโตขึ้นมา อ๋อ โอเค หน้าหน้าแท้ๆของมันก็คือหน้าเขียว ก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องมูฟออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็ แดดแรงไปหน่อยเพราะว่าแอบเอาสแลนออกก่อนหน้านี้ฝนตกตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะปรับสภาพได้ แต่ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาออกหมดนะครับ เพราะว่า กำลังจะขึ้นโรงเรือนใหม่ก็เดี๋ยวจะเอาโรงเรือนจะเอาพวกนี้ไปไว้ในตู้แทน ตรงนี้ก็จะไว้เป็นไม้เมล็ดหมดเลยครับ ก็จะโทรมๆนิดนึงเพราะว่าเลี้ยงแดดร้อยไปเลยครับ แล้วก็ ไม้มันจะค่อนข้างไหม้นิดนึง เพราะว่าไม่มีสแลน เอาสแลนออก แต่เดี๋ยวคงเอาสแลนใส่อะเพราะว่าเดี๋ยวไม้เมล็ดมันจะทนไม่ไหวเนาะ ประมาณนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ ถามว่าเสียดายไหมหรอ ไม่เสียดายครับ เพราะมันไม่ได้ตายนะ มันไม่ได้ตาย มันแค่ใบไหม้ไป แล้วเดี๋ยวใบใหม่เขาออกมาเขาก็จะปรับสภาพได้เองนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมันนะ บอนสีมันอยู่ได้นะครับ เนาะ เดี๋ยวพามาดูในตู้บางโซนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เอามาเลี้ยงไว้ในตู้ในนี้ก็จะสวยนิดนึง เพราะว่าเป็นไม้ที่คัดไว้แล้ว นี่เหมือนต้นเนี้ย ยังขายไม่ได้ ก็เก็บไว้เป็นไม้ที่ลูกค้าไม่เอา ตอนแรกมันก็ไม่ได้สวย <laughs> แต่ว่าพอโตมาแล้วมันสวยเฉยเลยทุกคน นี่นี่นี่โตมาสวยเลย ก็เลยเก็บไว้ โอ้ยมีหญ้าขึ้น อ่ะ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ไม้มีชื่อก็จะมีแค่บางตัว จะเป็นลูกไม้ซะส่วนใหญ่ แสงประภัสสรก็โตแล้ว หุยแสงประภัสสรสวยมาก หวานมากทุกคนนี่ นี่ ใครอยากได้ก็ทักมาในเพจนะครับ โหอันนี้ก็แสงประภัสสร อันนี้ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้โตแล้ว ตอนแรกๆมันเป็นแค่ใบสีแบบแดงๆเขียวๆ ไม่มีใครชอบ ดูสิพอโตขึ้นมาสวยเลยนะ โตขึ้นมาต้นเนี้ย เป็นป้ายนะครับ เป็นป้ายแดงเข้มแน่นอน แสงประภัสสร กับลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ หูอันนี้ก็ลูกไม้ แต่อันนี้ใบไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวพอใบเขาสมบูรณ์น่าจะสวยขึ้นนะครับ ตัวนี้เนาะ อันนู้นก็ลูกไม้นู่นอันนู้นก็ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้เราชอบเป็นลูกไม้นะครับ มีตัวเนี้ย วิมานดิน นี่นี่นี่ตัวนี้ วิมานดิน นี่นะครับ วิมานดินยิ่งโตยิ่งสวยนะ เดี๋ยวพาไปดูตู้ ตู้อื่นอีก <coughs> อ้อลืมให้ดูต้นเล็ก อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับ ได้ด่างเทพมาต้นหนึ่งนอกนั้นก็เป็นด่างปกติ นี่ มีด่างขอบๆนิดนึง เดี๋ยวรอดูว่าโตขึ้นเขาจะประมาณไหน ฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้หมดเลย ชอบลูกไม้มากนะครับ ก็เลยแบบทำแต่ลูกไม้ คือลูกไม้อะมันมีความแบบ มันไม่ซ้ำกันอะทุกคน แล้วมันก็ ลุ้นตลอดเวลาว่าหน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไง คือไม้มีชื่อต่างๆอ่ะ ก่อนที่จะเป็นไม้มีชื่ออ่ะ เขาก็เคยเป็นลูกไม้มาก่อน แล้วพอมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่มันไม่ซ้ำใครเขาก็มาตั้งชื่อครับ เพราะฉะนั้นเลี้ยงลูกไม้ก็ ก็ดีนะ ก็แฮปปี้ดีนะ ไม่ต้องแบบไปแข่งกับใครอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบไปขยันทำจำนวนเพื่อ เอ่อ ขายกับดากับราคาที่ได้มาประมาณนั้น อืม ลูกไม้ ลูกไม้โอเค เพราะว่ามันสนุก เรื่องลูกไม้มันสนุก แต่มันหุยตัวอะไรมากินใบ นั่นไง อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ มากินใบ หอยแน่เลยอ่ะ หอยทาก นั่นไง นั่นไง นั่นนั่นนั่นหอยทาก หอยทากเข้ามา เราไม่ได้ล็อกตู้ด้วยแหละ <coughs> นี่ไง เจอแล้ว นี่ หนึ่งตัว นู่นอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวคืนนี้ต้องจัดการ นี่ไงตัวกิน ตัวกินใบ ติดเที่ยวบินพิเศษไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ <coughs> ช่างมัน แบ่งๆกันกิน <laughs> แบ่งๆกันกิน อันนี้ก็ลูกไม้เนาะ จะเป็นลูกไม้เยอะมากเลยอะที่บ้านอะแต่ก็ไม่ได้เยอะสุดๆหรอก คิดว่าบ้านคนอื่นก็น่าจะมีเยอะกว่า นี่เอาไว้ตั้งแม่บางต้น อันนี้ก็เหมือนเป็นอีกต้นหนึ่งที่ขายไม่ได้ แต่ตอนนี้เขาก็สวยแล้ว ก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าอยากขายแล้วมันมันสวยแล้วอะ ใบเริ่มมีสีชมพูขึ้นมาแล้วเนี่ย สวยแล้ว ลูกไม้เนาะ เฮ้ย อันนี้ก็ลูกไม้ ไม่ได้เปิดตู้หลายวันตื่นเต้น อันนี้ก็สวย ดูสีมีป้ายแล้ว สีชมพูหวานเจี๊ยบ ใบเยอะมาก ใบเยอะมาก เหลืองๆนั้นจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ มีชื่อนะ เหลืองๆนั้นมีชื่อ เราจะชอบไม้เหลืองด้วย ตัวนี้ก็ลูกไม้ ลูกไม้ชมพู อู้หวานมาก สีแสบตา <laughs> อันนี้ก็ลูกไม้ อันนี้ป้าย นิดๆ ไปป้ายด่างๆ ปิด เดี๋ยวคืนนี้ต้องมาปิดตู้นี้ดีๆละ ไม่งั้นเดี๋ยวใบหายหมด เดี๋ยวใบหายหมด อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกตู้ อันนี้ก็ตู้ลูกไม้ ลูกไม้เยอะตอนเนี้ย ทำแต่ลูกไม้อย่างเดียว ไม้มีชื่อบอกเลย มีแต่ตัวเก่าๆนะครับ แทบ แทบไม่ได้แบบ แทบไม่ได้ทำเลย ไม้มีชื่อ ไม้ดังๆมีชื่อคงไม่มีนะ ไม่มีตังค์ซื้อด้วย <laughs> ไม่กล้าลงทุน ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่ได้เหงื่อเกลือกินเหลือใช้ขนาดนั้นก็เลยแบบไม่ได้ซื้อ อันนี้ก็ลูกไม้นะครับ ลูกไม้พวกนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ก็รอดูเขาโตเปิดหน้ามาว่าจะเป็นประมาณไหน ชุดไหนที่มันเปิดหน้าแล้วก็เริ่มขึ้นกระถาง กระถางห้ากระถางหกละ กระถางหกเนาะ เออ กระถางหกแล้ว เพื่อจะเอาตั้งฟอร์ม อันนี้เดี๋ยว เอาตั้งฟอร์ม ตั้งแม่ ไม่รู้จะเอาไปไหนเดี๋ยวดูก่อน สวยนะเนี่ยต้นเนี้ยไม่มีใครสนใจตอนแรกอะตอนแรกขายไป ขายไปสองร้อยกว่าบาทก็ไม่มีใครเอา ขายไปร้อยกว่าบาทก็ไม่มีใครเอา สุดท้ายก็แล้วขึ้นกระถางหก พอขึ้นกระถางหกปั๊บสวยขึ้นมาทันที ตอนนี้ไม่ขายละ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ตอนแรกก็ไม่มีใครเอา เนี่ยหลังๆก็สวยแล้ว ก็เลยไม่ขาย อันนี้ก็เก็บหมดละ หุยอันนี้หวานเจี๊ยบ หวาน น้องหวานน่ารัก อันนี้ใบถ้วยนะครับ ใบถ้วย ใบกลมถ้วยเลยเนี่ยเห็นไหม น่ารักหวานเชียว <coughs> เดี๋ยวลุ้นโตขึ้นมาสวยทุกต้นครับ พวกลูกไม้นะ ชุดนี้เป็นชุดที่ในตู้นี้จะเป็นชุดที่คัดไว้นะครับ คัดไว้ก็คือไม้ที่มีแววว่าโตขึ้นมาจะสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ แล้วก็จะสวย สวยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ก็เราก็เลยคัดมาไว้ในนี้นะครับ เฮ้ย เพิ่งเห็นอันนี้ อันนี้ใบกลมน่ารักมาก เอ้ยไม่ใช่ใบพัดน่ารักมากเลย อันนี้ก็ขายไม่ออกเหมือนกัน ตอนแรกขายไปสองร้อยห้าสิบบาท ไม่มีใครเอา แต่ต้นจริงมันสวยมากเลยนะ นี่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นกระถางหกเลยเหมือนกัน สรุปทำไปทำมาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ดู ไม่ได้เลี้ยงไว้ขาย <laughs> เลี้ยงไว้ดูแทน ไม่ได้เลี้ยงไว้ขาย โอเค เดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่ง อีกตู้หนึ่งจะเป็นไม้ที่เพิ่ง เพิ่งแยกพอร์ตออกมาจากไม้ผ่า ตู้นี้นะครับ เป็นอีกตู้หนึ่ง ตู้นี้จะเป็นไม้ที่มีชื่อ แล้วก็เป็นชื่อรุ่นเก่าๆอ่ะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก ก็จะมีราหูอมจันทร์ นี่ราหูอมจันทร์หมดเลยที่ผ่าไว้ แล้วก็ชุดเป็นชุดที่เหลืออยู่แหละ แล้วมันเพิ่งงอกก็เลยเอามาปลูกไว้ แล้วก็จะมี เอ่อ ตัวนี้อัปสรสวรรค์ ใช่ อัปสรสวรรค์ป้ายมาแล้ว ก็รอตั้งฟอร์มเพื่อที่จะให้เขาสวยกว่านี้ แล้วก็ค่อยขาย มีจังหวัดกระบี่ มีสยามเพิร์ลนะครับ สยามเพิร์ล แล้วก็แดงๆนู้นจะเป็นเมืองเชียงใหม่ครับ นู่นเมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่เนี่ยเป็นไม้ใบกลม ใบกลมสีแดงเลยนะเวลาโตขึ้นน่ะ แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นมหาไทย อันนั้นเป็นบันดาลทรัพย์ โอ้บันดาลทรัพย์หลายต้น แล้วก็มีหมอสีน้อย หมอสีน้อย มีอาจารย์คง มีแสงประภัสสร ในนี้มีชาย เอ้า มีชายชล มีชมพูทวีปด้วย นู่น ก็ป้ายหมด ในนี้ก็จะคัดให้เขาโตอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอเขาได้ฟอร์มก็ค่อยเอาไปขาย เนาะ เดี๋ยวรอเขาโตอีกนิดนึง น้ำแห้งแล้ว เดี๋ยวต้องเติมน้ำ อัปสรสวรรค์ป้ายยากมากเลยอ่ะ จะเป็นนางฟ้าซะหมดเลย เป็นนางฟ้าซะเยอะเลยนะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยผ่าใหม่ อ่ะมาเดี๋ยวเราจะพามาดูลูกไม้ที่ที่พอคัดไว้นะครับ อาจจะเอาไปประกวดบ้างหรือไม่ก็ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นดอกก็คงได้ผสม อาจจะประกวดไม่ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ก็ตั้งตั้งฟอร์มไว้ไว้ในกระโจมอ่ะเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกไม้สีชมพู โอ้โห ชมพูแบบออกม่วงๆอ่ะทุกคน เนี่ย อันเนี้ยต้นเนี้ยใบเยอะ ต้นนี้ก็น่าเอาไปประกวดนะ อืม <laughs> พอดีเดี๋ยวจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยเขาจะมีงานช่วงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมั้งเดือนตุลานี่แหละเขาจะมีงาน ก็ภาวนาขออย่าให้น้องมีดอกก่อนเลยนะครับ ก็ให้เขาเป็นใบเยอะๆขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้เอาไปประกวดต้นนี้มีเกินสิบใบแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวขอนับก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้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  อันนี้ โอเค อันนี้ฟอร์มสวยอยู่เนาะ อืม นี่ก็คือลูกไม้ที่คัดไว้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็คือลูกไม้เหมือนกัน ก็ถ้าไม่ได้ประกวดก็ตั้งแม่แม่พันธุ์ไปเลยครับ แล้วต่อไปก็จะได้มีลูกไม้สวยๆมาให้ทุกคน F ต้นนี้นะมีประวัติตรงที่ว่า <laughs> เคยขายแล้วโดนเท เห็นไหม <laughs> ตอนเมื่อก่อนนะขายไปแล้วก็ทำไปทำมาโดนเทเขาไม่เอาคนในวงการนี้แหละรู้จักกัน ก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องเลี้ยงน้องด้วยความแบบเอ็นดูทำไมน้องไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นไงล่ะตอนนี้ <laughs> เปิดด่างมาเลยจ้า นี่เปิดด่างมาแบบสะใจมากก็เลยแบบโอเคดีแล้ว <laughs> มันอาจจะเป็นแบบว่าต้นไม้เลือกคนเลี้ยงเนาะอืม แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลูกไม้ ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ เป็นลูกไม้ด่าง แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก แต่ก็ คือเป็นคนชอบด่างเหลืองอะ เห็นไหมน้องเป็นสีเหลือง เหลืองสีครีม สีขาว นี่บางบางใบก็เหลืองทั้งใบเลยนะ นี่เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้นะ ไม่มีช่องไม่มีชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูใบขอโทษนะครับ เสียงดังนิดนึงเสียงถุง ให้ดูใบใบนี้ เนี่ยมันจะออกเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย มันมีเหลืองเข้มด้วยนะ แต่ว่าเหลืองเข้มมันมันมันทิ้งใบไปแล้วอะ เนี่ยลูกไม้ด่าง เฮ้ยมีหน่อ ทุกคนมันมีหน่อ มีหน่อสามหน่อเห็นไหมเห็นหน่อเล็กๆปะกำลังโผล่ขึ้นมาแสดงว่าต้นนี้หัวใหญ่มาก เนี่ยเนี่ยหัวใหญ่มากเลย อันนี้ก็ลูกไม้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บ อ๋อ นี่เพิ่งติดไปต้นนี้เดี๋ยวค่อยดูวันหลังแล้วกัน อันนี้ค่อยดูวันหลัง ส่วนอันนี้ก็คือลูกไม้ของที่สวนเองนะครับ ก็จะเป็นด่างชมพู นี่ นี่ให้ดู อ่ะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ก็จะเป็นลูกไม้ด่างชมพูแต่ว่า ไม่รู้เขาชอบกันหรือเปล่าสีประมาณนี้ นี่เพิ่งเอามาใส่ถุงนะอันนี้ด่างชมพู เดี๋ยวเราดูตอนโตว่าจะประมาณไหนนะครับ นี่ เป็นด่างชมพู อันนี้ด้วย อันนี้เป็นไม้เมล็ด ชุดนี้จะเป็นไม้เมล็ด แต่ว่า เพิ่งเอามาใส่ถุงได้ไม่กี่วันเนาะ ต้นนี้โตช้ามากเลยอะ่ะ อืม แต่ต้นนู้นเพิ่งเอามาเพิ่งเอามาปลูกมันเป็นป้ายเหลืองไง พยายามทำไม้ป้ายเหลืองอยู่ สองต้นนั้นเป็นไม้ป้ายเหลืองเอามาคัดไว้ในกระโจมให้มันโตเร็วๆอยากเห็นหน้า อันนี้เป็นมหาเทวี แต่พอใส่กระโจมปั๊บเป็นสีชมพูหมดเลย ค่อยๆเปิดดู อันนี้ก็เป็นลูกไม้ลูกไม้เหลือง อันนี้เป็นลูกเอ่อศิลานักบาทกับศิลาหุ้มทอง นี่เป็นไม้เหลืองแต่ว่าเป็นเหลืองด่าง ก็เลยเอามาตั้งฟอร์มไว้ในถุง ถ้าเกิดโตทันอาจจะ ค่อยว่ากันว่าจะเอาตั้งแม่หรือจะเอาไปประกวดนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เราคิดว่ามันแปลกดี นี่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกระโจมอีกนะครับ โอ้ยทุกคนแอบมืดแล้วอะแป๊บเดียวมืดแล้ว <laughs> ไม่ว่างทำคลิปต้องมาทำตอนกลางเย็นตอนเย็น อันนี้ก็ลูกไม้ใบถ้วยนะครับนี่ ใบถ้วยให้ดูบทไม่หมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขารู้กันหมดต้องซุ่มนิดนึงนะเดี๋ยวคู่ต่อสู้ <laughs> ไม่หรอกให้ดูได้นี่นี่อันนี้ลูกไม้ใบถ้วย ใบถ้วยสวยดีอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันอันนี้ไม่อยากไปรบกวนเขามากเดี๋ยวไว้ค่อยดูคลิปหน้าอันนี้เจ้าวังนะครับนี่เจ้าวังสวยมาก ใครอยากเห็นภาพนิ่งลงไปดูในเพจนะครับหรือว่าใน Facebook ก็ได้ ในดูในเพจก็ได้นี่เจ้าวังเจ้าวังเจ้าวังอะสวยอืมแต่ว่า ใบโตขึ้นยังโตได้อีกอะใบเท่าหน้าเนี่ยถ้าโตจริงๆอะอันนี้ภูมิใจมากอันนี้เป็นใบแบบถ้วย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 แบบ ถ้วยแบบโคตรถ้วยอะถ้วย ถ้วยแบบบอกไม่ถูกถ้วยแบบไม่มีในโลกนี้อีกแล้ว ถ้วยแบบไม่หวาดไม่ไหวแล้วอ่ะดูดูจากโคนด้วยเห็นไหมดูความถ้วยของเขาใส่น้ำพริกใส่แกงแกงจืดได้เลย <laughs> นี่ดูดิสวยด้วยนะเขาเขาสวยด้วยนะป้ายด้วยนะทุกคน เฮ้ยเจ๋งว่ะต้นเนี้ย ต้นนี้ก็น่าจัดเข้างานประกวดนะนี่อ่ะ <laughs> ทำไมต้องเสียงเล็กเสียงน้อยคือมันตื่นเต้นทุกคนเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาดูเนาะเออเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีต้นนี้สูงไปแล้ว <laughs> สูงเหมือนไอ้นี่เลย ไม่บอกแล้วกันสูงเหมือนอะไรสูงสุดเสาไฟฟ้าเอ้ยแต่ก็มีแอบแอบแอบป้ายด่างอยู่นะ แอบป้ายด่างอยู่นะเนี่ยต้นนี้ เฮ้ยโตขึ้นมาด่างเฉยเลยอ่ะนี่นี่นี่เนี่ย สวยนะเนี่ยต้นนี้จริงๆอ่ะ เนี่ย เฮ้ยมีแอบด่างมีแอบด่าง ผ่ามาน่าจะได้ด่างนะต้นนี้ โอเคเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อันนี้ อันนี้ บุรุษสวรรค์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เอางั้นก็ลูกไม้ลูกไม้ลูกไม้ ลูกไม้ เดี๋ยววันไหนเอาออกจากกระโจมจะถ่ายเป็นภาพวิดีโอไว้ให้ดูดีกว่าวันนี้มืดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่งขายแคคตัสไปในตัวจ้า <laughs> อันนี้ก็เป็นแคคตัสที่เพิ่ง เพิ่งแยกพอร์ตเหมือนกันนี่ แยกพอร์ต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  อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ลูกไม้ ต้นนี้ตอนแรกมันเป็นไม้เขียว ทำไปทำมา น้องสวยเฉยเลยเป็นไม้ขาวแหละทำไปทำมาไว้ใจไม่ได้ป้ายมาจ้ะ พอป้ายมาปั๊บ สวยเลยอ่ะไม่กล้าขายเลยอ่ะ ดูสิ โอ้ ความตะลึง นะตะลึงเวอร์ไป <laughs> แต่ก็สวยนะ เขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะ มันยังไม่สุด น้องยังไม่สุด เดี๋ยวรอน้องสุดกว่านี้ อย่ามาง้อน้องละกัน <laughs> อันนี้ก็ลูกไม้ครับ ลูกไม้ ต้นนี้สี สีแบบ เป็นสีแดงก็ไม่แดงชมพูก็ไม่ชมพู แต่ถ้าเป็นชมพูก็คือเป็นชมพูหวาน หวานเจี๊ยบเลยแหละ นมเย็นเลยแหละทุกคน นี่มีความป้ายๆด่างๆนิดนึง อันนี้ก็ไม้ อันนี้เพิ่งเอามาใส่ ต้นนี้จะเป็นใบ ใบไผ่ ใบไผ่ นี่อะไรอ่ะ อันนั้นก็ลูกไม้ อันนี้ก็ลูกไม้ อันนี้ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับ แผงเหลือง ศิลาหุ้มทองแผงเหลืองยังไม่ได้ ยัง ยังไม่โต ยังไม่โต เดี๋ยวค่อยดู อันนี้สวย อันนี้ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักมาแล้วมั้ง เคย เคยทำคลิปแนะนำเขาไป ตัวนี้ชื่อเทพดรุณีนะครับ ต้นนี้ก็น่าเอาไปประกวดนะเนี่ย เพราะว่าใบเขาแบบแข็งแรง ใบเขาเยอะอะ ฟอร์ม ฟอร์มก็โอเคอะ น่าจัดนะ น่าเอาเข้างานประกวดเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวให้อาจารย์มาคัด อันนี้ดารานพรัตน์ อันนี้ก็ลูกไม้ แต่มันเป็นสีแบบโอโรสสวยดี เนี่ยเนี่ยอันนี้สี สีสวย เดี๋ยวรอดู รอดูเต็มที่ โอเค ติดตามอยู่ เฮ้ย อันนี้ก็ลูกไม้ โอ้ นี่ก็หวาน ชอบหวานหวานนะ พูดถึงอะมันความหวาน ความแดงอะไรเงี้ย มันก็อยู่ได้เป็นอมตะนะ <laughs> พูดมากจังเลยคลิปนี้ รำคาญไหม <laughs> นี่อันนี้ คือแบบไม่ค่อยได้ทำคลิปไง ก็ค่อนข้างแบบอยากระบายนิดนึง ถ้าเข้าใจกันหน่อยนะ <laughs> อันนี้ก็ลูกไม้นะครับ ลูกไม้ด่าง ลูกไม้ใบกลมด่าง แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยกลมแล้วแหละ ไม่รู้จะเป็นใบอะไรละ เป็นใบใบไทยแล้วกัน ใบไทยด่างเนาะ เป็นลูกไม้ใบไทยด่าง อันนี้ได้ได้ดอกได้เมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นนี้เพาะเพาะเรียบร้อยละ อันนี้ก็ลูกไม้ อ่ะ ค่อยดู นอกนั้นก็ค่อยดู พอหอมปากหอมคอนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มาคั่นก่อนช่องจะปลิวก็ต้องมาคั่นก่อน โอเค เดี๋ยวไว้ถุงไหนที่ไม่ได้เปิดเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้ให้เวลาตอนเปิดนะ แล้วก็รวบมาลงทีเดียวเลย สำหรับวันนี้ อ๋อ เดี๋ยวมีโรงเรือนใหม่ อ่ะยังอย่าอย่าเพิ่งดูแล้วกัน มันมืดแล้ว เดี๋ยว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 ค่อยเอาให้ดูตอนโรงเรือนเสร็จนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องณบ้านสวนด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย อ๋อ ลืมฝากเพจ ลืมฝากเพจ อย่าเพิ่งไป เพจนะครับ ถ้าถ้าเกิดใครอยากติดตามผลงานอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้าไปที่เพจบอนสีณบ้านสวนได้เลยนะครับ ก็คือเพจ Facebook นะ พิมพ์เข้าไปได้เลยบอนสีณบ้านสวน อืม บอนสีนอเนน แล้วก็เว้นวรรคบ้านสวนนะครับ โอเค ไปจริงๆแล้วครับ บ๊ายบายครับ